เดี๋ยวจะลองไป teleport ดูเนาะ นี่ โว้โว้โว้โอ้โห It's so cool ทุกคนมันเจ๋งมาก เฮ้ยเฮ้ยมาเจอเหยื่อพอดีอะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N N B เอาละวันนี้มันมีอัปเดต skin ใหม่ของ map Piggy นะคะ เดี๋ยวเรามาดู skin trap กันดีกว่าเนาะ นี่เป็น skin trap มาใหม่นะทุกคน เป็น teleport นั่นเองอะโอเค สามร้อยเลยนะคะ แต่ว่าให้มาแค่สองชิ้นน่ะ โอ้ สงสัยเป็น teleport ไปแล้วก็กลับเนาะ เดี๋ยวมาดูที่ skin ต่อนะคะ มี skin นี่ skin มาใหม่เดซี่นั่นเองอ่ะ สองร้อยสี่สิบห้าเหรียญนะคะ โอเค มันมีอีกตัวมาเพิ่มนะคะ เอ๊ะอ๋ออ๋อนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วอ่า ตัวนี้นะคะเพเลซี่เนาะ โอเค เป็นตัว skin มาใหม่ล่าสุดนะคะทุกคน มีหนวดหมึกด้านหลังด้วย สี่ร้อยยี่สิบห้าเหรียญนะคะทุกคน สงสัยคงจะต้องได้เปย์แล้วล่ะเนาะ เพราะว่าตังของเราตอนนี้มีแค่หนึ่งร้อยสิบเหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องเติมตังเพิ่มเนาะ เอา หนึ่งพัน ไปเลยทุกคน โอเค ทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบหก Robux นะ โอเค เดี๋ยวเราจะกดซื้อตัวนี้นะคะ เรียบร้อย ได้ตังมาแล้วทุกคน อ่า เสียตังกระเป๋าแบนไปแล้วนะ <laughs> ซื้อของกันเลยอ่ะ แล้วก็ trap ตัวนี้ด้วย นี่ เรียบร้อย เอาล่ะ เดี๋ยวไปลองเล่นในเกมกันดูดีกว่าเนาะ วู้ฮู้ เข้ามาแล้วนะทุกคน สังเกตว่าที่ตาของมันเนี่ย จะเป็นตะปุ่มตะป่ำสีขาวเนาะ อยู่สามปุ่มนะคะ แล้วก็มีหนวดคล้ายๆหมึกอยู่ด้านหลัง แล้วก็มือก็เป็นหนวดหมึกด้วย โอเค ตอนนี้เราได้เป็นหมูผีฆาตกรแล้วนะคะ เอาเราไปจัดการฆ่าเพื่อนกันดีกว่าเนาะ ตอนนี้เราจะต้องหามุมวางแถบก่อนนะคะ โอเค ได้แถบมาสองอันเนาะ วางตรงไหนดีอะ น่าจะมุมนี้แล้วก็ด้านนู้นเนาะ โอเค เห็นเพื่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวหามุมวางแถบก่อนเนาะ นี่นี่วางตรงนี้แล้วกัน โอ้ มีคนวิ่งมาทางนี้ทุกคน เฮ้ย สองคน จื้อ เรียบร้อย เฮ้ย ขึ้นไปด้านบน เอ้า เดี๋ยว <laughs> มีคุณยายหมูมาด้วยทุกคน เฮ้ย แต่งเป็น skin หมูเข้ามาด้วยนะคะเนี่ย ตายแน่ๆ ตายแน่ๆ นี่ ชึบ เรียบร้อย คุณยายหมูลาโลกไปแล้วนะคะทุกคน <laughs> เขาจะสร้าง map เพิ่มไหมเนี่ย เอ้า ด้านนู้น เฮ้ย แม่สาวน้อย เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนก่อนนะคะ ไม่น่าจะมีคนเนาะ แล้วก็มุมด้านบนนู้นก็ไม่มีนะคะ โอเค มุมด้านนี้มีไหมไม่มีเฮ้ยสาวน้อยอยู่ด้านบนทุกคน เอาละเดี๋ยวเราจะตามแม่สาวน้อยไปนะคะ นี่ เธอจะไปไหนอ้อมมาด้านนี้ <laughs> ตาย ตายแน่นอน เฮ้ย วิ่งเร็วดีจังเลยอะ แต่ว่าเรายังไม่ได้วางแถบด้านนู้นนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็คง teleport ไปดักหน้าเธอได้อะ ถ้าอย่างนั้นก็วางแถบตรงนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ นี่ เอามุมนี้เลย โอ้ ด้านบนนะคะ มีคนเพิ่มเข้ามาด้วย อ่า เป็นสาวหมวยนะคะเนี่ย เอ้า ไปไหนแล้ว โอเค เธอหลบเข้าไปด้านใน โอ้ เดี๋ยวดิ ชึบ เรียบร้อย เฮ้ย เหมือนถูกลอตเตอรี่เลยทุกคน <laughs> วิ่งเข้ามาดักหน้าเราซะงั้นน่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ teleport ไปด้านนู้นนะคะ นู่น เพื่อนของเราอยู่ตรงนู้นน่ะ อ่า อะ มันมีการ delay ด้วยนะคะทุกคน อ๋อ teleport แต่ละครั้งเนี่ย จะทำให้เรานะคะ กว่าจะออกจาก trap ได้เนี่ย มัน delay มันช้านั่นเองอะ โอเค โอ้ นี่ไง กระโดดมาถึงหน้าเลยอะ โอเค เอานึกว่าหมดแล้วอะ เหลือใครเนี่ย เวลาเหลือเจ็ดนาทีนะคะ ก็ไม่น่าจะมีคนเหลือแล้วนะ <laughs> ไปไหนอะ ไม่เห็นวิ่งหาของเลยอะ อย่าบอกนะว่า เข้ามาในแมปแล้วมาหลบอย่างเดียวอะ <laughs> ใช่เหรอ เดี๋ยวดูดิ ไม่เห็นมีนะทุกคน มุมนี้ เออ มุมนี้ก็ไม่มีอ่ะ มีแต่ซิซี่ แล้วก็มุมนี้ก็ไม่เห็นนะคะ ด้านบนก็ไม่มี ไปไหนของเขาเนี่ย น่าจะเหลือคนหนึ่งนะทุกคน นายไปแอบอยู่ที่ไหน หนี <laughs> ไม่หาของสักอย่างเลยอ่ะ เฮ้ย เพื่อนตายไปหมดแล้ว ไปไหนของเขาเนี่ย เดี๋ยวสำรวจหาก่อนเนาะ เอ๊ะ มีจุดไหนที่เรายังไม่หาบ้างอ่ะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน อ่า แล้วก็ด้านนี้ ด้านนี้ก็ไม่มี ไม่น่าจะมีใครมาแอบเนาะ โอเค เดี๋ยวจะไปดูด้านบนอีกรอบนึงนะคะ เอ๊ะ ไม่มีอ่ะ หายไปไหนของเขาเนี่ย แนวรู้ไหมว่า ฉันต้องการมาเล่นชนะ <laughs> เวลาจะหมดเอาซะงั้นน่ะ เฮ้ย ทำไมจุกเก่งแบบเนี้ย เดี๋ยวนะ ชิปไม่มีนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังเรายังไม่ได้ไปทุกคน ชวบ โอเคไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวไปที่สนามด้านหลังดีกว่านะคะ เพราะว่าด้านบนก็ไม่เห็นแล้วอ่ะ นี่ อันนี้ก็ยังไม่เปิดนะ จะไปไม่ได้เนาะ แล้วก็มุมนี้ไม่มีนะคะ ฮะ ใช่เหรอ เออ อย่าบอกนะว่าเกมบั๊กอะ ไม่จริง ไม่ กว่าฉันจะเข้าได้ กว่าจะได้เป็นหมู <laughs> เข้าหลายรอบมากเลยนะคะทุกคน เฮ้ย คงไม่ใช่หรอกมั้ง เขาน่าจะแอบเนียนนะคะ เดี๋ยวไปหาดีๆก่อนเนาะ ตาเราอาจจะไม่เห็นก็ได้ ใช่แล้วใช่แล้ว โอเค โอ้เฮ้ย นู่นไง โอ้มาแอบตรงนี้ นึกว่าจะไม่มีคนแอบนะคะเนี่ย โอ้ นายอยู่แค่ใกล้เอื้อมเท่านั้นเองอะ มองไม่เห็นเลยนะคะเนี่ย โอเคชึบ อ่า มุดไปด้านนู้นแล้ว ไม่หาของจริงๆด้วย <laughs> มาแอบอย่างเดียวอะ โอเค เดี๋ยวนะนี่นายกะจะไม่ชนะใช่ไหมเนี่ย อยู่ด้านในนะทุกคน เอาละปิดประตูไม่ให้เขาเห็นเราเนาะ เอ๊ะไปไหนอะ ไม่เห็นแล้วนะคะ ไปด้านนี้ป่ะ ไม่มี เฮ้แสดงว่าเขายังอยู่ในห้องนะทุกคน เอาละเดี๋ยวจะเปิดประตูเข้าไปเนาะ ไม่เห็นนะหรือว่าออกไปแล้วนะคะ อ๋อนั่นไงอ่ะไม่ใช่นี่ คนเข้าใหม่นะคะ จึ๊บ เรียบร้อย เอ๊ะ เดี๋ยวดิ แล้วเพื่อนผู้ชายของเราคนเมื่อกี้ไปไหนนะคะ หรือว่าอยู่ในนี้อ่ะ เอ้า เฮ้ย ขึ้นไปอยู่ด้านบนได้ไงอ่ะ เดี๋ยวดิ เมื่อกี้ออกไปก็ไม่เห็นนี่ โอ้โห เขาปีนขึ้นไปด้านบนนะคะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้เราก็ปีนไม่ได้นี่ ตรงนี้อ่าตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ อุ้ย ทำไงอ่ะ <laughs> ซวยแน่นอน ทำไมลงมาแพ้แน่ๆ เอาละ จะต้องโดนเท้าให้ได้นะ นี่ นี่ อิจิตเอ้ย เอ้า กระโดดลงมาได้แล้วทุกคน โอเค เดี๋ยวตาม เอ้ยเอ้ย ได้มาอีกหนึ่งคนนะคะ เรียบร้อย เข้าไปนู่นแล้วทุกคน ไอ้ต้องวิ่งตามนะ ไวมากเลยนะเนี่ย โอ้ยนายนี่สายจุก <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่สายอยากชนะเกมนะทุกคน สายหลบ โอเค ชึบ อ่า ต้องระวัง teleport ของตัวเองด้วยเนาะ เพราะถ้าไปเหยียบเนี่ย เกิดการ delay ช้าแน่ เฮ้ย มุมนี้ มุมนี้ เอ้า เฮ้ย ได้ผู้โชคดีอีกหนึ่งรายนะคะ โอเค เขาไปไหนของเขาแล้วเนี่ย ชึบ อ่า ไม่เห็น เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว่าแล้วเชียวเห็นแขน <laughs> ลงมาซะดีๆ อุ้ยเกมนี้มันมีบั๊กนะคะ นี่เรียบร้อย โหยกว่าจะได้นะคนเนี้ย โอเค อ้าวมีมาเพิ่มมีมาเพิ่ม ใครอ่ะ อ๋อ มีสาวน้อยมาเพิ่มนะคะ โอ้ มีสองคนเลยทุกคน โห ดูสิ วิ่งอย่างไวเลยนะคะเนี่ย สงสัยจะเป็นเพื่อนกัน <laughs> ชวนเพื่อนเข้ามาเล่นเหรอเนี่ย โอ้ยกะจะชนะอยู่แล้วเชียว โดนทั้งคู่เลยทั้งนั้นน่ะ <laughs> วิ่งหนีหางจุดตุด มานี่มานี่เลย โอเคกำลังจะหนีแล้วนะคะเนี่ย เฮ้ย ต้องได้สักคนสิ โอเคตอนนี้เพื่อนกันนะแยกกันตาย <laughs> แยกกันหนีแล้ว ไปไหนไปไหน เฮ้ย โอ้ จึ๊บ เรียบร้อย อ่า เสร็จไปหนึ่งรายแล้วนะคะ โอ้โอ้ teleport ขึ้นไปด้านบน เอ้า เขาลงไปด้านล่างซะงั้นน่ะ เดี๋ยวดิ teleport ยิ่งค้างอยู่นะเนี่ย <laughs> มันช้าทุกคน อ่า ด้านนี้ เธอโดนดีแน่ นู่นกระโดดไปด้านนู้นแล้วนะ <laughs> โดน โดน นี่ อุ้ย พลาดเฉยเลยอ่ะ อีกนิดเดียว เฮ้ย เวลากำลังจะหมดแล้วทุกคน สิบหก สิบห้า อีกนิดเดียว ไม่ฉันฆ่าเดี๋ยวนี้เลย อุ้ย ทำไมไม่โดนเนี่ย นี่ เรียบร้อย หุย นึกว่าจะแพ้แล้วนะเนี่ย เวลาเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นเองอะ ในที่สุดคุณยายหมูผีก็ชนะแล้วนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็มารีวิว skin ใหม่ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ ถ้าใครอยากจะเล่นแล้วก็เดี๋ยวพี่นิ้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะคะ สำหรับใครที่อยากได้ skin ใหม่ๆ แล้วก็ก็พยายามเข้ามาเล่นแล้วก็ชนะบ่อยๆนะคะ ทุกคนก็จะมีเหรียญไว้ซื้อ skin ใหม่ได้นั่นเอง ไม่จำเป็นต้องเติมแบบพี่ก็ได้เนาะ เอาล่ะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย